ก็ขายครึ่งวันเองนะ ก็ได้สองพันเอ๊ะก็ขายดี พอวันต่อไปก็ขายดี ก็ขายดีตลอดเลยอะค่ะ ตั้งแต่โควิดก็ผ่อนบ้านหมดไปเลย โปะบ้านหมดแล้วอะค่ะ พี่ชื่อทิพย์สุดานะคะ ขายลูกชิ้นไจแอ้นนะคะ ขายมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ เป็นพนักงานห้างอะค่ะ รายได้ก็ไม่ไม่พอใช้จ่าย ก็เลยเปลี่ยนอาชีพ ประมาณเจ็ดแปดพันกว่าค่ะ ไม่พอใช้ค่ะ ก็คือไม่มีเงินเก็บเลย ก็เคยไปลองซื้อกินนะคะ แล้วก็อร่อยเห็นเขาขายดี ก็ไปดูเป็นอาทิตย์นะคะ กว่าจะได้ขาย ไปนั่งดูที่สาขาอื่น เห็นเอ้าทำไมร้านนี้ลูกค้าเข้าประจำอะไรเนี่ยค่ะ ก็เลยไปลองซื้อกิน ก็อร่อยดี ก็เลยมาดูทำเลแถวนี้ค่ะ ก็เป็นชุดเตาไฟฟ้าสามหมื่นกว่า วันแรกก็สองพันกว่า ก็ขายครึ่งวันเองนะ ก็ได้สองพันเอ๊ะก็ขายดี พอวันต่อไปก็ขายดี ก็ขายดีตลอดเลยอะค่ะ ก็เลยบอกแฟนว่าไม่ต้องขายของ มาช่วยกันขายอะค่ะ
ตอนนั้นแฟนทำอาชีพอะไร
แฟนขายของพวกกาแฟอะไรเนี่ยค่ะ เป็นรถพ่วงอะค่ะ เพราะว่าพี่จะเน้นขายลูกชิ้นชุดละยี่สิบ แล้วก็มีตัวเสริมปลาอินทรี แล้วก็มีจ้อปูค่ะ ส่วนมากลูกชิ้นจะขายออกไว เขาบอกก็ไม่เบื่อ ก็ก็มากินบ่อยๆ <laughs> จนลูกค้าเก่าดีก็ยังวนกลับมากิน ก็บอกกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนที่นี่ ทอดกรอบอร่อยอะไรเนี่ย เวลาทอดพี่ก็จะเคาะอะค่ะ เพราะว่าเวลาเราเคาะแล้วน้ำมันมันจะไม่อมอะค่ะ มันก็จะทำให้กรอบนาน ไม่เหมือนเราทอดแล้วเราไม่เคาะ มันก็จะอมน้ำมัน มันก็จะทำให้นิ่ม ก็แฟนแฟนพี่ก็ทอดว่าทำไมไม่กรอบสักที เขาก็เลยลองซื้อลองเคาะดูแล้วมาทอด ก็เลยตั้งไว้สักพักหนึ่งก็จะกรอบนอกนุ่มใน ก็เลยใช้กันมาตลอด กรอบนานจ้ะ สมมติเราเคาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางตะแกรงทับไว้สักพักหนึ่ง กะเวลา
วิธีนี้คนเอาไปทำตามได้ไหมสาขาอื่น
ได้ค่ะ ถ้าอยากสร้างยอดจะไม่ไม่หวงสูตร
ไม่หวงสูตรเนาะ อ่าแล้วก็
ก็ยังกรอบเหมือนเดิมอะค่ะ
อ๋อมันก็จะเป็นอย่างนี้นะมันก็จะแตกๆหน่อยแต่ว่าน้ำมันไม่มี
จ้ะ ใช่ไม่มีน้ำมันเลยค่ะ มันจะแห้ง เปลี่ยนค่ะ จากไม่มีเงินเก็บอะไรเนี้ย ตั้งแต่โควิดก็ผ่อนบ้านหมดไปเลย โปะบ้านหมดแล้วอะค่ะ ชีวิตก็ดี มีเงินเก็บขึ้นค่ะ จากที่ยอดขายที่เราสะสมมาค่ะ ก็ไม่มีหนี้สินอะไร ก็ ก็เจอโควิดก็สบายเลย ไม่มีปัญหาพอใจค่ะ เพราะเราไม่ต้องไปดิ้นรนเยอะ ก็คือยอดขายเรายังไม่แตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะ ก็ถ้าวันธรรมดาก็ สี่พัน กว่าค่ะเสาร์อาทิตย์ก็ได้ขึ้นมา ห้าพัน กว่าอะไรเงี้ย พี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นพี่คิดแค่ว่าเออเดือนนึงเราเหลือเท่าไหร่อะไรเนี้ยกินช้าแล้วหักแล้วเหลือกำไรเท่าไหร่ ก็ประมาณ สองหมื่น เหลือแบบว่าหมดทุกอย่างแล้วค่าเช่าที่ค่าอะไรเนี่ยค่ะแฟรนไชส์เขาจะใจดี ก็คืออยู่กันเหมือนครอบครัวค่ะ มีปัญหาอะไรทางเจ้าของเขาก็คือบริการดีอะค่ะ เป็นกันเองค่ะ ก็คือถ้าคุณจะขายลูกชิ้นนะคะ การทอดก็เป็นเป็นอันดับหนึ่งอะค่ะ คือเราต้องใส่ใจ แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะคะ น้ำมันที่ทอด ถ้าเราใช้น้ำมันใหม่ทุกวัน มันก็จะทำให้คุณภาพของสินค้ามันดี มันจะไม่ดำอะค่ะ มันจะไม่มีกลิ่น นึกถึงใจเขาใจเราค่ะ ร้านพี่อยู่ตรงบิ๊กซีติวานนท์นะคะ มาอุดหนุนกันได้ ขายราคาย่อมเยาค่ะ